สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาต่อกันในบทที่ 9 นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงรายชื่อหุ้นนะครับ การดูรายชื่อหุ้นแล้วก็การจัดกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆนะครับในตลาดหุ้นนะครับ เป็นการพาเข้าไปดูนะไปเช็คตรวจสอบได้ในเว็บของเซ็ตเลย เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ทำได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอทบทวนนิดนึงนะถึงสิ่งที่เราได้เรียนผ่านมานะครับ ในบทแรกเนี่ยนะครับ ผมได้พูดถึงแผนการแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนของผมนะเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ในบทที่2นี้ก็เป็นเรื่องพูดถึงความสามารถที่จำเป็นนะครับ เพื่อที่จะสำเร็จทางการเงินนะครับ แล้วก็การจัดสรรเวลาของเราเพื่อที่จะวางเวลาของเราให้เหมาะสมในความสามารถของเรานะครับ แล้วก็ในบทที่3เนี่ยผมได้พูดถึงสิ่งที่เราจะได้จากการลงทุนในหุ้นนะครับบทที่ 4 นี่ก็มาดูกันว่าก่อนจะมาเป็นหุ้นให้เราได้ซื้อขายเนี่ยนะครับ บริษัทนั้นเป็นมาอย่างไรนะครับ มีความต้องการอะไรถึงได้เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็บทที่ 5 เราได้พูดถึงโครงสร้างและองค์ประกอบของหุ้นสามัญนะครับโครงสร้างและองค์ประกอบของหุ้นสามัญที่ 6 ก็มาทวนกันอีกนิดนึงว่าหุ้นเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีกี่ประเภทนะครับแล้วก็เราสรุปว่าหุ้นที่เรากำลังจะลงทุนกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือหุ้นสามัญนะครับแล้วก็บทที่ 7 นี้ก็ตอกย้ำอีกนิดนึงนะถึงเหตุผลที่เราเนี่ยควรศึกษาแล้วก็ลงทุนในหุ้นกันอย่างจริงจังนะครับส่วนบทที่8นี่ก็ได้พาเข้าไปดูตลาดหุ้นนะครับ พาไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติการเดินทางนะที่ผ่านมาแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยผ่านมาแล้ว 46 ปีเนี่ยเป็นอย่างไรมาบ้างผ่านมรสุมวิกฤตอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็มีการเติบโตนี่ไปอย่างไรนะครับ ในบทนี้เนี่ยเป็นบทที่ 9 นะครับ บทที่ 9 พูดถึงรายชื่อหุ้นแล้วก็การจัดกลุ่มอุตสาหกรรมในตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะเพื่อนๆเนี่ยที่พลาดหรือว่าไม่ได้ติดตามเนี่ยก็จะน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับเราอยู่ที่เว็บของเซ็ตนะครับ อยู่ที่เว็บของเซ็ต set.or.th เรามาดูกันถึงโครงสร้างของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับได้แบ่งบริษัทต่างๆนะหุ้นต่างๆที่เข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับออกเป็น 8 กลุ่มแล้ว 8 กลุ่มแล้วก็หมวดธุรกิจเนี่ยแบ่งเป็น 28 หมวดธุรกิจย่อยนะครับ มี 8 กลุ่มใหญ่แล้วก็เป็นหมวดธุรกิจย่อยอีก 28 หมวดนะครับคือ 8 กลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็ 28 sector นะครับเรามาดูไปด้วยกันเลยนะครับ หมวดแรกนะครับเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมในกลุ่มของเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Agro แล้วก็ Food Industry นะครับ แล้วก็ซึ่งจะมีธุรกิจย่อยก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็ sector ย่อยอีกอันนึงก็คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ Food and Beverage นะฮะการเกษตรนี่ก็คือ Agri Business ภาษาอังกฤษเนี่ยจะจำเป็นในตอนที่เราเข้าไปเช็คในรายการหุ้นนะครับในรายการหุ้นเนี่ยจำเป็นนะจะพบเจอกับชื่อตัวย่อต่างๆนะครับถัดมากลุ่มที่2นะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ consumer product นะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะครับ financial นะครับ กลุ่มที่ 4 เป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ industrial นะฮะ industrial ประเภทอุตสาหกรรมยานยนต์ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรอะไรแบบนั้นนะครับ packaging อะไรแบบนั้น วัสดุเกี่ยวกับการพิมพ์ กระดาษปิโตรเคมีอะไรแบบนั้นนะครับ ถัดมากลุ่มที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของ property และ construction นะครับ ก็คืออสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ กลุ่มที่ 6 ก็เป็น resource นะครับ resource ทรัพยากรต่างๆ เช่นพลังงานเหมืองแร่นะครับ กลุ่มที่7เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ service นะครับ service แล้วก็ธุรกิจในสาขาบริการต่างๆ เช่นเกี่ยวกับ commerce เกี่ยวกับการค้าขาย เกี่ยวกับ health and care การแพทย์นะครับ เกี่ยวกับ professional service เกี่ยวกับการบริการอะไรที่เป็นเฉพาะกิจนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและสัมมนานะครับ tourism นะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเลยก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับธุรกิจในกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจะมีกลุ่มย่อยเนี่ย sector ย่อยเนี่ยก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Information and Communication นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ 8 กลุ่มอุตสาหกรรมแล้ว 28 sector ย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเข้าไปดูรายละเอียดที่การจัดกลุ่มกันนะครับ ทีนี้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบอกว่าเขามีหลักเกณฑ์นะครับในการจัดกลุ่มของอุตสาหกรรมแล้วก็หมวดธุรกิจเนี่ยนะครับ บอกว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับจะจัดกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ หมวดธุรกิจต่างๆเนี่ยตามแหล่งที่มาของรายได้นะตามแหล่งที่มาของรายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทมีรายได้ที่มากมาจากแหล่งไหนเนี่ยก็จะจัดเข้าเป็นแหล่งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นบริษัทเกี่ยวกับ holding เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นบริษัทที่ไปถือหุ้นลงทุนในบริษัทอื่นๆเนี่ยนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็จะพิจารณาว่าบริษัทที่ไปลงทุนเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีรายได้มาจากแหล่งใดนะมีรายได้มาจากแหล่งไหนนะครับ แล้วก็เอาตรงนั้นมาพิจารณาจัดหมวดอุตสาหกรรม จัดกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็หมวดธุรกิจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ ทบทวนก็คือ 8 กลุ่มอุตสาหกรรมและ 28 หมวดธุรกิจนะครับทีนี้เราไปดูกันนะครับ เราไปดูกันเราไปที่เว็บของ Settrade นะครับ ไปที่ Settrade เข้าไปที่ settrade.com แล้วก็ลงมาที่หุ้นนะครับ คลิกเลือกที่แท็บหุ้นนี้นะครับ แล้วก็มาที่สรุปข้อมูลกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ สรุปข้อมูลกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็คลิกเลือกเข้าไป นะครับ รอนิดนึงนะครับเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยเร็วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะพบว่านะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ agro เมื่อกี้นะอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารนะก็จะมีการเกษตรนะฮะแล้วก็อาหาร consumption นะ consumption แล้วก็จะมีแฟชั่นเกี่ยวกับ home เกี่ยวกับ person นะครับ ซึ่งที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ เราได้เกี่ยวกับแฟชั่นเกี่ยวกับ home and office product นะครับ เกี่ยวกับ ของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ personal product นะครับ personal product ในกลุ่มที่ 3 ชื่อกลุ่มคือ financial นะ financial นะ financial ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะ ก็จะมีกลุ่มแบงก์กลุ่ม financial นะ กลุ่มประกันนะครับ ถัดมาก็เป็น industrial คือสินค้าในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีหมวด sector ย่อยเนี่ยก็จะมี auto นะฮะ auto แล้วก็ IMM นี่อะไรอ่ะ IMM ก็คือ Industrial Material Machine เนี่ยนะครับMaterial Machine แล้ว Paper นะครับปิโตรเคมี Packaging แล้วก็อุตสาหกรรมเหล็กนะครับหันเลื่อนลงมาก็จะเป็น Property and Construction นะครับ ก็เป็นเนี่ย Conmat คือ Construction Material นะครับ Construction Service นะครับ Conmat คือ Construction Material แล้วก็ Property นะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับ PF and นี่คืออะไรอะ Property นะครับ Property Fund นะครับ Property Fund and Real Estate Investment Trust นะคือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กองทุน Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับนี่ก็ในกลุ่มของ property ถัดลงมาก็จะเป็นกลุ่มของ Resource นะครับ Energy นะพลังงานแล้วก็พวกเหมืองแร่ต่างๆนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมบริการนะครับ ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ก็จะมีพาณิชย์นะ commercial เกี่ยวกับ health เกี่ยวกับ media เกี่ยวกับสื่อต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ PROF นี่อะไรครับ PROF Professional Service นะครับ Professional Service บริการเฉพาะกิจต่างๆนะครับ บริการเฉพาะกิจต่างๆ แล้วก็ Tourism เนี่ยก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้วก็ Trans นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งนะครับ การโลจิสติกต่างๆ ก็ในกลุ่มอุตสาหกรรมสุดท้ายคือกลุ่มอุตสาหกรรม tech นะครับ ก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์นะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เกี่ยวกับ ICT นะ ICT อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะ Component Electronic Component แล้วก็ Information and Communication and Technology ก็คือ ICT นี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับแหล่งที่มานะครับที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับสองส่วนก็คือ 2 ที่เลยนะในเว็บของเซ็ตนะในเว็บของเซ็ตแล้วก็ในเว็บของ Settrade นะครับ ทีนี้เรามาดูกันแล้วรายชื่อของบริษัทต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็ดาวน์โหลดปริ้นออกมาเป็น Excel ได้ เรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีบริษัทมีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกี่บริษัทกันนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันเลยเข้ามาที่ set.or.th นะครับ set.or.th แล้วก็เลื่อนลงมาที่ข้อมูลนะครับ ข้อมูลบริษัทแล้วก็หลักทรัพย์นะคลิกลงไปเลือกไปที่ตราสารทุนนี้นะครับ ตราสารทุนแล้วก็เลื่อนลงมาที่รายชื่อบริษัทหลักทรัพย์นะครับรายชื่อบริษัทหลักทรัพย์ รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึงเพราะว่าจะเป็นการดาวน์โหลดนะฮะเราขึ้นมาที่แท็บบนรายชื่อบริษัทหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ คลิกเข้าไปนะฮะเราก็จะเป็น Excel นะฮะดาวน์โหลดขึ้นมาให้เราเปิดนะลองเปิดไปเลยนะคลิกเปิดเข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะดาวน์โหลดไฟล์เข้ามานะครับ yes เข้าไปนะครับเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์ Excel มานะครับ ไฟล์ Excel ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้ดูเนี่ยก็จะมีด้วยกัน ถึง 830 รายการนะครับ 830 รายการ 830 รายการเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีตลาดเซ็ตนะคือตลาดหลักแล้วก็ตลาดใหม่นะครับ MAI ตลาดที่บริษัทเล็กๆนะบริษัทที่เข้ามาใหม่หรือว่าขนาดของ Market Cap ยังไม่ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ตลาดใหม่ก่อนนะครับแล้วพอมีขนาดที่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์แล้วปรับมาที่ตลาดเซ็ตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในตลาดเซ็ตเนี่ยมีหุ้นอยู่เท่าไหร่มีกี่ตัวนะครับแล้วก็ในตลาดใหม่มีหุ้นกี่ตัวนะครับทีนี้มันก็แยกลำบากเดี๋ยวเราไปที่ฟิลเตอร์นะครับเลือกในช่องนี้นะครับเราจะเลือกฟิลเตอร์แล้วก็เคลื่อนไปที่ข้างบนเลือกฟิลเตอร์นะครับเราก็จะสามารถเลือกได้นะฮะเดี๋ยวเราเลือกเอาตลาดเซ็ตก่อนนะฮะเราเลือกที่เซ็ตก่อนนะครับเราจัดเรียงเอาของเซ็ตก่อนนะเราก็จะได้บริษัทที่อยู่ในตลาดเซ็ตเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับตลาดใหม่นี่หายไปแล้วนะครับตลาดใหม่หายไปนี้เราก็ดูนะว่ามีกี่บริษัทเราก็ Copy ไปนะครับ Copy ไปนะครับคลิกเลือกให้หมดเลยนะคลิกเลือกให้หมดเลย นะครับแล้วก็วางไปที่ชีตใหม่นะครับเปิดชีตใหม่ขึ้นมาเปิดชีตใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็เนี่ยนะครับเราก็จะได้บริษัทที่อยู่ในเซตนะครับเรียงจาก1ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับก็จะพบว่ามีด้วยกันตอนนี้นะครับ ในตลาดเซ็ตเนี่ยมี649บริษัทนะครับอันนี้เราก็พิมพ์ลงไปนะครับตรงนี้เป็นเซ็ตนะครับชื่อชีตนี้ว่าตลาดเซ็ตนะครับทีนี้เรากลับมานะครับกลับมาใหม่แล้วเรามาลองดูของตลาดใหม่นะทีนี้ กด Escape ออกไปนะครับกด Escape ออกไป แล้วเดี๋ยวเราไปคลิกเลือกที่ใหม่นะเอาเลือกของตลาดใหม่นะครับ แล้วก็จะได้ตลาดใหม่โผล่เข้ามานะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมฮะเราคลิกเลือกทั้งหมดเลยนะครับเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ Copy นะฮะคลิกขวาแล้ว Copy ไปวางที่ชีตใหม่ขึ้นมานะครับชีตใหม่ขึ้นมาอันนี้เป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดใหม่นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อชีตคลิกขวาลงไปแล้วก็ rename เป็นใหม่นะครับ โอเคเราก็จะได้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย179นะครับตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะครับ179บริษัทนะครับ179บริษัทอยู่ในเซ็ตอีก649บริษัทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน649นะครับบวก พิมพ์เท่ากับเข้าไปก่อนเท่ากับ649บวกกับ179บริษัทใช่ไหมฮะตลาดใหม่เนี่ย179บริษัทนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะพบว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับทั้งตลาดเซ็ตและตลาดใหม่เนี่ยนะครับมีรวมกันตอนนี้828บริษัทนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเซฟไฟล์นี้เก็บเอาไว้นะครับเซฟไฟล์นี้เก็บเอาไว้ได้นะครับก็เซฟลงไปนะครับตั้งชื่อไปนะครับตั้งชื่อ นะครับก็สามารถที่จะตั้งชื่อแล้วก็บันทึกเอาไว้ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการที่เราเข้าไปเช็คนะไปตรวจสอบนะครับเพราะว่ารายชื่อบริษัทต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับเปลี่ยนบริษัทก็จะมีอันอัปเดตหุ้นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนก็สามารถที่เอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับบทนี้นะครับเป็นการเข้าไปเริ่มเข้าไปในตลาดหุ้นมากขึ้นนะครับไปทัวร์ตลาดหุ้นมากขึ้นแล้วนะครับได้เรียนรู้ว่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจัดกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างไรแล้วก็ มี sector ย่อยอย่างไรนะครับแล้วก็ เราเนี่ยจะสามารถที่ค้นข้อมูลตรงนั้นได้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับถ้าเกิดไม่เข้าใจหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้นะถามหรือว่าให้กำลังใจกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ